สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งกิจกรรม ลงปลาอยู่ที่เอ่อบ้านมีชัยนะครับตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงครับผม มามาลุ้นนำมาลุ้นกันพี่น้อง
เอาครับวันนี้ ถึงแล้วนะครับเอา เตรียม
มาครับผมมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง
ลง
อ่าเริ่มนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยฮอดแล้วครับ เป็นการไปต่ออีแม่เฮาครบ ขอ ให้ได้ทุกคนทุกคนวันนี้ก็ได้ครับ
อ่าที่เห็นก็จะเป็นปลา สวายกับปลานวลจันทร์นะครับพี่น้อง ปลาสวายปลานวลจันทร์นี่เป็นปลาไส้น้อยนะพี่น้อง ปลายี่สกโดดพี่น้อง สกไซโลกว่าครับ
เลย เอาครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
ครับตอนนี้เอาปักแง่วันนี้ให้ได้ทุกคนครับเอา ครับผู้ใดที่ดวงดีวันนี้ครับ ฟังท่านนะครับปักง่ายๆเขา
นี่น่าจะเป็นปลาจีนใหญ่หรือเปล่าพี่น้อง
ปักเพื่อนก็บ่หลวงนะครับ
ครับแบงค์บึงการครับผม
แนวปลาอยู่ในน้ำนะครับเนาะก็มาแลนมองใดนะครับเจ้าที่ถือของผู้ใด
คิดว่าน่าจะเป็นปลาจีนใหญ่นะพี่น้อง
นะครับก็สะดุ้งก็แหมันนี่ผมไปอย่างได้ทุกทุกท่านนะครับเอา ครับ
อยู่บ่อยู่บ่ โอ
ไป้เรื่อยๆนะครับปลาใหญ่
ปลาจีนโดด
บ่แม่นว่ามันจะถือง่ายๆเด้อครับเด้อปลาใหญ่ครับมันโหจังยังนี่ตัว เอาว่านไปพอแหเฮา น้ำเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันสิมาเจอ ทีหนึ่ง นะครับลุยกันหมดเนี่ย
อยู่บนนอกพี่น้อง ยังไม่ได้ใดอยู่พี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับโอ้ปลาตองไก่พี่น้องนึกว่าเป็นปลาจีนใหญ่ปลาตองไก่นะครับเนาะ ตองไก่ตัวใหญ่หนึ่ง โอ้ปลาจีนใหญ่โดดทั้งนั้น <laughs> พูดแต่พี่น้องมันถึกปลาครับ เนี่ยสองเจ้าหนากล้องเนี่ย พอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องผู้ใดก็ได้เยอะ หลักๆก็จะเป็นปลานวลจันทร์กับปลาสวายแหละครับ โอ้พี่น้องเมืองเจ้านี่ครับเต็มสะดุ้งอัญญะอยู่บัดนี้ มีแต่ปลานวลจันทร์บัดนี้ เรียบร้อย
อยากให้ได้ให้ได้เมื่อถูกคน ไปอยู่ไปกิน
เออพี่น้องผู้ใดก็ได้อยู่นะครับ
นะครับวันนี้ก็ได้เอาครับน้ำเข้าไป
บาทสองบาทสามได้เรื่อยๆอยู่ครับผม
ครับเหลือเวลา นะครับคนให้เวลาอยู่หลายหมดนี่ครับดังนั้นนะครับ ปันกันเด้อ มานะครับงานมากกับอะไรครับกุ้งกันมีผู้ใดจะคูณไปนะครับกุ้ง กุ้งคือหลายอยู่ครับมีผู้ใดบ่นอ
ปรากฏข้างหลงมาแต่ใส่บุนี่
ที่ได้อีกเนาะ ครับกุ้งกุ้งครับมันไปน้ำน้ำน้ำมันบ่ลอยคือป่าแล้วครับกุ้งครับมาถือของเฮา ครับที่พออีเมลเฮาก็ได้เนาะ
พี่น้องหน้าว่างเพิ่นก็ส่งได้อยู่ครับ
วันนี้ก็ผม ก็ครับไปได้ทุกท่านนะครับ
โอ้ปลาจีนใหญ่พร้อมทหาร
ผ่านมา บ่ใหญ่ว่าว่า ป่าบ่มีนะครับมันมีอยู่ครับยักษ์ที่ได้บ่ได้นะครับเพิ่นเอาไว้น้ำท่วมหัว นะครับ แต่ยังว่าปลานี่มันที่มาถือแหเฮาถือสนุกเฮาก็ ครับก็อยู่กับเฮาชีวิตของเฮาเนาะครับเนาะอันนี้ก็ได้หัวอาหารเนาะครับมันกิน หญ้านะครับ คือธรรมชาติ ครับมันกินดินกินดอน ครับดังนั้นเนาะครับเนาะครับกับ พี่น้องเฮากับคงสิทราบดีนะครับเกี่ยวกับน้องแบบนี้นะครับว่าได้กินหัวอาหารเด้อ
เรา จะนำเราไป สวัสดีรำไรเลี้ยงดวงด้วยไทยสหายสุรา
อ่ามาแล้วพี่น้องป่าของไงครับ เอาอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่เอาขึ้นไปเฮ็ดจังซั่น เอาโอ
ไปแล้ว
้
สามเทื่อแล้วพี่
เอาเอา มาครับมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอีหลีอะ
เสียวกัดสะดุ้ง เออ
โอ้ยปลาจีนใหญ่แท้พี่น้อง ครับพี่น้องปลาก็เริ่มจะห่างแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็ ตึกไปเรื่อยๆอยู่ครับก็พอได้เก็บอยู่ดอกลังคนเนาะบาทละโตสองโตครับแต่ทีมงานเฮาก็สิขอจบการถ่ายไว้พอส่ำนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ